เชิญคุณหมอรับดอกไม้ก่อนครับ ผู้ซึ่งผ่าความจริงเกี่ยวกับข้าวเน่านะครับมาโดยตลอดครับ จี ทู จี ไม่จริงนะครับ มีการแอบเอาข้าวไปซุกซ่อน และตัวเลขของความเสียหายมากมายครับ
ครับผม
สุดท้ายมามีมาดามกงมาด้วยนะครับ เอาละครับฟังข้อมูลจากคุณหมอวรงค์ครับ
ครับผม
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องว่า จากนี้ไปพี่น้องต้องติดตามการเมืองอย่างเขม็งเกลียวนะฮะ ตาห้ามกระพริบ ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าอีกไม่นานจากนี้ไปพี่น้องจะได้รับรู้ว่า ฆาตกรตัวจริงที่เข็นฆ่าประชาชนช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นใครจะได้รับการเปิดเผยเร็วๆวันนี้ นอกจากนั้น พี่น้องจะได้รับการพิสูจน์ว่า พรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทย เสนอพรบนิรโทษกรรมเพื่อประโยชน์ของทักษิณไม่ใช่เชื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน นั่นคือการโกหกประชาชนครับพี่น้อง และจากนี้ไป ปีนี้เป็นปีที่สองของโครงการรับจำนำข้าว ก็จะได้รับการพิสูจน์ว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังจะโกหกประชาชนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ มีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะลดราคาโครงการจำนำจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ที่ผมต้องเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูด ผมกำลังจะเรียกร้องพวกเราทุกคนว่า ให้พี่น้องเตรียมดอกไม้เพลิง เตรียมดอกไม้ไฟ ไปวางบนกองศพของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในเร็ววันนี้ เพราะผมเชื่อว่าโครงการจำนำข้าวทุกเม็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นไปไม่รอด ตายแน่นอนพี่น้องเอ๋ย และครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าสิ่งที่ราชสีห์ที่ชื่อว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำนั้นมันเป็นไปไม่ได้ คุณทักษิณเป็นนักธุรกิจผูกขาด เขาเคยผูกขาดในประเทศไทยเวลาเขาคิดอะไรเขาผูกขาดเขาได้กำไรทั้งหมด แต่วันนี้เขาคิดจะผูกขาดเรื่องการค้าข้าวในระดับโลก เขาบอกว่าจะจำนำในราคาสูงเพื่อชี้นำราคาในตลาดโลก ปรากฏว่าสองปีที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำนั้นผิดทั้งหมด ที่ผมว่าผิดทั้งหมดเพราะว่าวันนี้ข้าวไทยขายไม่ได้ ขณะนี้ในประเทศเรามีข้าวเหลืออยู่ประมาณสิบแปดล้านตัน ผมจำได้ว่าตอนสมัยที่เราเป็นรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ตอนนั้นเพื่อไทยทำโครงการจำนำเหลือข้าวให้เราประมาณห้าล้านหกแสนตันข้าวสาร เราใช้เวลาขายประมาณเกือบเกือบสามปีขายไปได้ประมาณสามล้านตัน ดังนั้นข้าวสิบแปดล้านตันเนี่ยเกิดถ้าจับพลัดจับผลูยิ่งลักษณ์ไปไม่ได้ท่านอภิสิทธิ์กลับเข้ามาเนี่ยผมว่าท่านอภิสิทธิ์ต้องใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่าสิบห้าปีในการขายข้าวสิบแปดล้านตันนี้ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมต้องการจะย้ำนะครับว่าวันนี้ สิ่งที่บอกว่าราชสีห์อย่างทักษิณนั้นไม่เก่งจริงเสียแล้ว เพราะรับรู้มาว่าชอบใช้ไวอากร้า และผมก็เชื่อว่านโยบายโครงการรับจำนำข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกเม็ดของทักษิณจะทำให้ทักษิณสิ้นมนต์ขลังฮะ มันจึงไม่แปลกใจช่วงนี้เราเห็นคุณยิ่งลักษณ์เดินสายตลอดฮะผมมีลางสังหรณ์ฮะ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เดินสายไปภาคอีสานอาทิตย์นี้ก็เดินสายไปที่จังหวัดอยุธยาไม่รู้อาทิตย์หน้าจะเดินสายไปจังหวัดไหนเพราะรู้ว่าตัวเองไปไม่รอดแล้ว ผมอยากจะเล่าให้กับพี่น้องฟังนะฮะเพราะว่าพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจโครงการจำนำอย่างลึกซึ้งพี่น้องไม่ต้องไปสนใจฮะ ชื่อมันชื่อโครงการรับจำนำข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย วันนี้ลักษณะของโครงการมันคือการผูกขาดการค้าข้าวโดยรัฐบาลฮะ พี่น้องฟังช้าๆนะครับ วันนี้มันคือการผูกขาดการค้าข้าวโดยรัฐบาล ในเมื่อรัฐบาลผูกขาดการค้าข้าวในประเทศทั้งหมดในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รัฐบาลไม่มีโรงสีในการรับซื้อข้าวรัฐบาลก็ต้องจ้างโรงสี ถามว่าโรงสีโกงไหม โกง รัฐบาลสีข้าวไม่ได้รัฐบาลก็ต้องจ้างโรงสีในการสีข้าวจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสาร เมื่อได้ข้าวสารมาเก็บไว้ในโกดังรัฐบาลไม่มีคนมาตรวจสอบคุณภาพข้าวรัฐบาลจำเป็นต้องจ้าง surveyor มาตรวจสอบคุณภาพข้าวคำถามว่า surveyor โกงไหม โกง และสุดท้ายรัฐบาลเก็บข้าวไว้ในโกดังทั้งหมด รัฐบาลอ้างบอกว่าต้องขายเป็นความลับที่เรียกว่า จี ทู จี รัฐบาลโกงไหม สรุปแล้วมันโกงทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมพี่น้อง การที่รัฐบาลโกงทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางถ้าพูดแบบยิ่งลักษณ์ต้องบอกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันทำให้ประเทศล่มจม โครงการนี้มันจึงไปไม่รอดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องที่รักทุกท่านครับ หนึ่งปีสี่เดือนที่ผ่านมาของการทำโครงการณวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีห้าหก มีการปิดบัญชีปรากฏว่า ตัวเลขการขาดทุนของท่านรองสุภา กับการประเมินร่วมของพรรคประชาธิปัตย์ปรากฏว่าโครงการนี้ขาดทุนไปแล้ว สองแสนหกหมื่น ล้าน คำถามถามว่าทำไมจึงขาดทุนเร็วขนาดนี้และล่มจมเร็วขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันโกงฮะ ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องทุกท่านพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่เคารพทุกคน พรรคประชาธิปัตย์ออกมาต่อสู้โครงการจำนำเราต่อสู้อยู่เรื่องเดียว ห้ามโกง เรื่องอื่นไม่เป็นไรแต่เรื่องโกงเรามาต่อสู้ แต่ไอ้พวกนี้เวลาเจ๊งแล้วพาน ทำโครงการจำนำหมื่นห้าไปไม่รอดตอนนั้นจะลดราคาเหลือหมื่นสองแล้วบอกว่าที่ต้องลดราคาเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ พวกนี้มันเจ๊งแล้วผ่านนะพี่น้อง หลังจากจะลดราคามาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทปรากฏว่าพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาไม่ยอม ตอนนั้นคุณกิติรัตน์ ณ ระนองหรือที่ชื่อว่าไว้ลาย บอกว่ามีปัญหาเรื่องฐานะต้องการจะมีวินัยทางการเงินการคลัง ทำอยู่ได้ไม่กี่วันปรากฏว่าพี่น้องชาวนาจะมาประท้วง หลังจากนั้นไม่กี่วันกิติรัตน์บอกว่าจะขึ้นกลับไป หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมผมแปลกใจจริงทำไมวินัยการเงินการคลังใช้เวลาแค่ไม่กี่วันกลับมาเหมือนเดิมฮะ ผมจำได้แม่นว่ากิติรัตน์ชอบพูดอยู่เสมอว่า ถ้าโครงการจำนำขาดทุนมากกว่า หกหมื่น ล้านบาทหัวหน้าทีมเศรษฐกิจจะแสดงความรับผิดชอบ แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วกิติรัตน์บอกไม่ได้พูด พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาบอกกับพี่น้องกรุงเทพและพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งประเทศว่า ข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับเพราะว่าโครงการจำนำมันไปไม่รอด รัฐบาลขายข้าวไม่ได้ไม่มีเงินมาหมุน ชาวนากว่าจะได้เงินใช้เวลา สองสาม เดือนเจ๊งแล้วเจ๊งอีก รัฐบาลจะลดราคารับจำนำจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทในวงเงินไม่เกิน สี่แสน มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป หลังจากผมทราบข่าวนี้ ผมก็มาแถลงข่าวเมื่อวานนี้ เพราะข่าวนี้ออกเมื่อวันลืนเมื่อวานนี้พวกเราไปชิงแถลงข่าวว่าเราไม่เห็นด้วย เพราะเราถือว่าเราต้องพิทักษ์สิทธิของพี่น้องชาวนา นโยบายจำนำหมื่นห้าเป็นสัญญาประชาคมระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทย นักการเมืองพรรคเพื่อไทยกับพี่น้องชาวนาเมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณต้องทำให้ได้ ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณทำไม่ได้คุณต้องออกไป เพราะว่านี่คือระบอบประชาธิปไตย พรรคการเมืองหาเสียงต้องรับผิดชอบ เข้ามาแล้วต้องทำให้ได้ใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้ทำยังไงต้องออกไป วันนี้ขอเตือนไปยังรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยถ้าคุณจะมาลดราคาของพี่น้องชาวนา เราถือว่าคุณสัญญากับชาวนาไว้ หมื่นห้าพัน วันนี้คุณไม่มีตังค์คุณจะมาลด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ไม่ได้มีทางเดียวเท่านั้นคุณต้องออกไปเท่านั้น คุณจะออกด้วยการลาออก หรือคุณจะออกด้วยการยุบสภา หรือคุณจะออกด้วยการให้ประชาชนไล่คุณให้ออกไป แต่พี่น้องที่รักทุกท่านครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านพวกเราต้องมาสร้างบรรทัดฐานของคำว่าประชาธิปไตย ไม่งั้นพรรคการเมืองก็แต่หาเสียงหาเสียงถึงเวลาแล้วทำไม่ได้แล้วก็เฉยๆแล้วผมกลัวว่าเกิดถ้ารอบนี้เขาลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถ้าพี่น้องยอมเกษตรกรยอมนะรอบหน้าเขาบอกว่าเขาจะหาเสียงจำนำข้าว สามหมื่น แล้วทำแค่สามเดือน ดังนั้นเราต้องสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองของประชาธิปไตยที่ดี การหาเสียงของพรรคการเมืองถ้าหาเสียงแล้วทำไม่ได้ต้องแสดงความรับผิดชอบต้องออกไปเท่านั้นใช่ไหม ออกใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องตะโกนดังๆสิตะโกนดังๆ ยิ่งลักษณ์ฟังไว้ยิ่งลักษณ์ฟังไว้ อะไรที่หาเสียงแล้วทำไม่ได้ต้องออกไป ออกไป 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 พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมจะเอ่ยชื่อบุคคลคนหนึ่งฮะพี่น้องจำไว้เลยนะ เพราะว่าคนคนนี้คืออธิบดีกรมการค้าภายในชื่อว่าคุณวิบูลย์ลักษณ์พี่น้องจำไว้นะฮะ ฝากบอกไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่อยู่ที่อยู่ที่บ้านว่าพี่น้องจำชื่อว่าคุณวิบูลย์ลักษณ์ อธิบดีกรมการค้าภายในเพราะผมเตือนเขาแล้ว การเจรจาในการลดราคาจำนำจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ข้าราชการประจำอย่ามายุ่ง ที่ผมต้องอ้างว่าอย่ามายุ่งเนื่องจากว่าเพราะว่า นักการเมืองพรรคการเมืองเป็นสัญญาประชาคมกับประชาชนในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง ถ้าเป็นการช่วยเหลือที่เกิดจากมติคณะรัฐมนตรี ข้าราชการเข้ามาจัดการได้ แต่การหาเสียงกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ การขึ้นป้ายการสัญญาประชาคมข้าราชการที่ชื่อว่าวิบูลย์ลักษณ์อย่ามายุ่ง ผมเรียกร้องว่าคนที่จะต้องเจรจากับชาวนาควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี หรือคุณนิวัฒน์ธรรมรงค์เท่านั้น คุณวิบูลย์ลักษณ์อย่ามายุ่ง ถ้าคุณวิบูลย์ลักษณ์อธิบดีกรมการค้าภายใน ยังอยากจะมาเจรจาลดราคาพี่น้องชาวนาพี่น้องชาวนาจำไว้เลยว่าคนที่ทำให้พี่น้องชาวนาต้องถูกลดราคาจาก หมื่นห้าพัน เหลือ หมื่นสามพัน นอกจากรัฐบาลเพื่อไทยแล้วยังมีวิบูลย์ลักษณ์อีกคนหนึ่ง พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้พี่น้องจะเห็นแล้วนะครับว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังโกหกชาวนา กำลังหลอกลวงประชาชนนะพรบนิรโทษกรรมท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์ก็บอกพวกเราแล้วว่าพวกนี้ก็กำลังโกหกและหลอกลวงประชาชนเพราะพรบนิรโทษกรรมต้องการทำเพื่อทักษิณ แต่นโยบายรับจำนำข้าวทำมาได้ยังไม่ครบสองปีจะมาลดราคาเราก็ถือว่าเป็นการโกหกชาวนา แล้วผมอยากจะบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจอย่างยิ่งฮะ เหตุผลที่บอกว่าน่าเศร้าใจเนื่องจากว่า ถ้าเขาลดราคา เขาลดราคาเฉพาะพี่น้องชาวนา แต่ปรากฏว่ากระบวนการอื่นๆไม่มีใครลดราคาเขาเลยเช่น ค่าดำเนินการของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์พี่น้องเชื่อไหมว่าเขาจะได้เกวียนหนึ่งประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทหนึ่งปีธกสจะได้เงินจากรัฐบาลในค่าดำเนินการ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทหนึ่งปีไม่ลดราคาเขา ลงสีได้รับค่าสีแปรเกวียนละห้าร้อยบาทหนึ่งปีลงสีจะได้รับเงินประมาณหมื่นกว่าล้านเงินเหล่านี้ไม่ลดของเขา ก็เท่ากับว่าหลายๆส่วนทั้งค่า surveyor ค่าโกดังปีละประมาณ สามพัน กว่าล้านเงินเหล่านี้รัฐบาลไม่ลดแต่กลับไปลดแต่ชาวนาดังนั้นพี่น้องชาวนาจำไว้ว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยพวกนี้คบไม่ได้ เพราะเขาเห็นชาวนาไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องก็เลยหลอกเอาหลอกเอาเนี่ย และผมยืนยันเลยว่าพรรคการเมืองที่จริงใจกับคนจนจริงใจกับชาวนาทุ่มเทต้องการเห็นชีวิตชาวนาดีขึ้นคือพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ บังเอิญเขาให้เวลาผมยี่สิบนาที แล้วก็ผมเตรียมประเด็นไว้เก้าประเด็นเพิ่งพูดไปได้สี่ เอาไว้รอบหน้าต่อภาคสองเนาะ แต่ผมอยากจะย้ำกับพี่น้องนะครับว่า กระบวนการโกงทุกขั้นตอนนะโดยเฉพาะขั้นตอนข้าวจากโรงสีไปสู่โกดังเนี่ยที่มันมีคำว่าล้อมกองเกิดขึ้นขอเล่าสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเวลาล้อมกองเนี่ยเขาเอาของดีอยู่รอบข้างนอกแล้วเอาของเสียมาซุกอยู่ข้างในตอนนั้นโฆษกรัฐบาลทีมงานพวกนี้ไม่ยอมทำการบ้าน เราเคยเรียกร้องรัฐบาลว่าต้องระวังต้องมาตรวจโกดังเพราะมันมีการล้อมกอง ไอ้พวกโฆษกรัฐบาลก็ไม่ทำการบ้านมาแถลงข่าวเรียกร้องให้ผมหมอวรงค์ไปสาธิตให้ดู เราทีมงานประชาธิปัตย์เราพูดจริงทำจริงมีหลักฐานจริงถึงเวลาเราไปสาธิตให้ดูที่ทำเนียบ เราไปที่ทำเนียบเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาวันนั้นเขาบอกว่าทีมโฆษกต้องไปนกขมิ้นสัญจรกับนายกยิ่งลักษณ์ วันนั้นไม่อยู่ทำเนียบเราไม่ว่ากัน แต่ปรากฏว่าเราฝากทีมงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลบอกว่าเราจะมาอีกครั้งหนึ่งตามนัดหมายคือวันพุธที่สิบเจ็ด แต่ถึงเวลาวันพุธที่สิบเจ็ดเพื่อจะไปสาธิตให้พวกนี้ดูปรากฏว่าพวกนี้หายหัวหมดครับพี่น้อง มิหนำซ้ำครั้งครั้งแรกเราไปเราเข้าทำเนียบได้ แต่เราไปครั้งที่สองเนี่ยยามบอกผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำทำเนียบรัฐบาลบอกว่านายสั่งมาว่าไม่ให้พวกผมเข้าทำเนียบ ผมก็บอกว่าไอ้พวกผมมันเป็นผู้แทนประชาชน ขนาดประชาชนมีปัญหาเดือดร้อนต้องมีสิทธิ์ไปทำเนียบใช่ไหม แล้วไอ้พวกผมเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย ต้องการเอาความปัญหาต่างๆไปบอกกับทางรัฐบาลให้รัฐบาลไปแก้ไขพวกผมจะเข้าทำเนียบไม่ได้เชียวหรือ ตำรวจประจำสภาตำรวจประจำทำเนียบกระซิบบอกผมว่า ท่านท่านท่านเห็นใจผมนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยวันนั้นที่ท่านมาผมให้ท่านเข้าไปหลังจากนั้นเขาด่าผมเช็ด แต่ผมอยากจะฝากเตือนไปยังทีมโฆษกรัฐบาลว่าอย่ามาท้าประชาธิปัตย์ วันนี้ประชาธิปัตย์ของจริงฮะ วันนี้ประชาธิปัตย์ ใจถึงพึ่งได้ และวันนี้ประชาธิปัตย์มีลูกนักเลงด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ และแถมท้ายที่สุดขอข้ามตอนเลย แถมนิดเดียวฮะ ผมอยากจะฝากไปยังท่านนายกยิ่งลักษณ์คุณกิติรัตน์ นิวัฒน์ธรรมลงแล้วก็บุญทรงไพศาลไม่ใช่ เออใช่ คุณยิ่งลักษณ์คุณกิติรัตน์คุณนิวัฒน์ธรรมลงและคุณยันยงพงราชแล้วกันสี่คน หลายคนแปลกใจทำไมผมไม่ฝากไปที่ณัฐวุฒิอมาตย์เต้น ผมถือว่า ณัฐวุฒิ หรืออมาตย์เต้น ตายทางการเมืองไปพร้อมกับบุญทรงเรียบร้อยแล้ว ถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่าณัฐวุฒิตายทางการเมืองอย่างไรไปดูคลิปวันที่แถลงข่าวการเจ๊งขาดทุนที่กระทรวงพาณิชย์นะตายอย่างนั้นฮะ ดังนั้น สี่คนนี้ฟังผมณัฐวุฒินอนอยู่เฉยๆ ผมจะสรุปประเด็นสั้นๆนิดหนึ่งว่าอยู่ๆกระทรวงพาณิชย์มีแนวคิดจะเอาชิป มาฝังกระสอบข้าว เพื่อป้องกันการทุจริต เขาบอกว่าเวลาเอาชิปมาฝังกระสอบข้าวเราจะได้รับรู้ว่าข้าวถูกขโมยไปที่ไหนบ้างจะได้มีจอในการควบคุมทิศทางว่าข้าวไปที่ไหน ผมบอกระวังเถอะชิปจะหายเอา มันสะท้อนว่าวันนี้เพื่อไทยตกต่ำสุดๆนะฮะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำแม้แต่ตัวคุณทักษิณตกต่ำสุดๆมันถึงเขาที่เรียกกันว่าที่ตกต่ำสุดๆเขาถึงเรียกกันว่าราชสีห์ไวอาก้าฮะ เดี๋ยวนี้ไม่สู้แล้วทักษิณน่ะไม่สู้จริงๆ หัวหน้าพรรคผมยังสู้เต็มที่ มีอย่างที่ไหนจะเอาชิปไปฝังกระสอบข้าวแล้วมาบอกว่าจะมาปราบการทุจริตคำถามถามว่า ถ้าสมมติเอาชิปไปฝังกระสอบข้าว คำถามถามว่าการสวมสิทธิ์จะแก้ได้ไหม การโกงชาวนาเอาเปรียบชาวนาจะแก้ไขได้ไหม การเวียนเทียนข้าวจะแก้ได้ไหม การหยอดข้าวลงหลุมจะแก้ได้ไหม ข้าวเน่าจะแก้ได้ไหม แล้วเวลาขาย จี ทู จี เป็นความลับจะแก้การทุจริตได้ไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าโง่ ผมถึงบอกว่าวันนี้ทักษิณเพื่อไทยกระจอกจริงๆสู้ประชาธิปัตย์ไม่ได้แล้ว ทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้ด้วยความมั่นใจ เพราะว่าลูกพี่ผมอยู่ข้างหลัง มีอะไรบอกลูกพี่ก่อน พี่น้องที่รักทุกท่านครับ เรื่องข้าวเป็นนโยบายจำนำของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แต่พี่น้องดูแนวคิดของพรรคเพื่อไทยในการแก้ปัญหาแต่ละอย่างนะห่วยสิ้นดีฮะ ผมจะบอกให้ว่าเพื่อไทยคิดจะทำอะไรเรารู้ทันหมดอะ จะเอาชิปไปฝังกระสอบข้าวเราแถลงข่าววันสองวันนะเงียบกิ๊บเลยเพราะว่าเรารู้ทัน ขนาดจะขายข้าวเนี่ยจะขายข้าว สามแสนห้าหมื่น ตันปลายเดือนนี้เราก็แถลงข่าวเรียบร้อยแล้วว่าตัวเลขขาดทุนไม่น่าจะต่ำกว่า สามพันหกร้อย ล้าน วันนี้เพื่อไทยขยับอะไรในเชิงนโยบายประชาธิปัตย์รู้ทันหมดเลย การที่ประชาธิปัตย์รู้ทันแสดงว่าประชาธิปัตย์ดีวันดีคืน แต่เพื่อไทยนโยบายตัวเองไปแล้วแก้ไขก็อะไรก็ไม่ได้ไม่รู้จะแก้ไงมั่วเอาไปมั่วมาเท่ากับตกวันตกคืน พี่น้องครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์มีนโยบายที่ดีมากในการดูแลคนจนฮะแล้วก็ไม่โกหกหลอกลวงฮะ เอาไว้ งวดหน้าต่อภาคสองเนาะ เพราะผมกินเวลาท่านสุเทพไปอีกสิบนาทีแล้ว วันนี้ย้ำกับพี่น้องนะครับว่าเรื่องข้าวยังเป็นเรื่องยาวที่ต้องติดตามและผมเชื่อว่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ไปไม่รอด พี่น้องเตรียมดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟไปฌาปนกิจศพที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะว่าไปไม่รอดแน่นอนตายแน่นอนพี่น้องเอ๋ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆครับให้กับหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมจากพิษณุโลกครับ